พอถอเข้ามาแล้วให้กูจับอะไรอ่ะ
พม่า พม่า
บอกว่าแฟนมีชู้สี่ห้าคน
ยังไม่วันไปได้เหมือนกันใช่ไหม
หาไม่เจออยู่ซอกไหนของกางเกงไม่รู้อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เจอละ
ครับครับ
แอม
อยู่ครบ ตอนตอนตอนนี้มีแต่ลูกน้องพี่ทั้งหมดเลย เข้าห้องไม่ได้นะ เข้าห้องไม่ได้นะ
ถ่ายไหมอ่ะ
บอลบอล
พี่ยอดเขาเขาชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ชื่อเลย
พูดไทยไม่ได้พูดไทยไม่ได้
เห็นไหมเห็นแล้วเห็น
ก็ชื่อในรอบนี่แหละธรรมดานี่แหละ
ไม่มีรอยถลอกแต่ว่ามันสารคัดหลั่งแต่ว่าแต่ว่าข้างนอกมันแห้ง
เรียบร้อยเลย ขอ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 
ต่างประเทศ พม่า
เชือกที่รัดคอ
พาสปอร์ต
หันหลังหันหน้า หันหลัง
ทำทำเลย ทำทำมีดไปเลย
อืมเอาลองดูดิ อ้าวเอาข้างหลังเอาแสดงว่าทางข้างหลังเอาทำแสดงให้
ให้ บอกให้มันแสดงเลย
เอาแสดงให้ดูเอาคนนี้แหละตัวมันแสดงเลย
สมมุติว่าเราเป็นผู้หญิงอะ
ตอนแรกเรา ทะเลาะกันในห้องน้ำแล้วเดินออกจากห้องน้ำมาด้วยกัน
เอาวิดีโอแล้ว
ที่เดินมา
ရည်ရွယ်ရည်ရွယ်ချက်မဟုတ်ကျွန်တော်ပြောကျွန်တော်တို့ကိုပြောပြတယ်သူ့ကိုနောက်မလုပ်ဘူး
หก
ဒီလိုဖောက်ပြန်နေတာမလုပ်တော့ ငါနဲ့အဆက်အသွယ်မဖြတ်ပါနဲ့ငါ့ကိုပစ်မထားပါနဲ့
รัดตรงไหน
อ่ะพอออกจากห้องมาแล้วรัดตรงไหนก่อน
ออกมาจากห้องน้ำด้วยกัน
คนแปลเขาว่า
มาถึงนี่
ทำท่า
ตอนทางมาถึง
กูอยู่ที่ยาวว่าคน
แล้วก็ตรงเนี้ยเปิดอยู่มันได้ปิด
กูจู
แต่ว่าโรงแรมเขาบอกว่าเขาเป็นคนเปิดโรงแรมเจ้าหน้าที่โรงแรมเป็นคนเปิด เพราะว่าจะดูว่าหายใจ
เออทำเนี่ยเนี่ยโอเค
ကျိုးကျိုးကဒီနားမှာအထုပ်ထားရတယ်ကွာအဲ့ထုပ်ထဲမှာထည့်ထား
มันใส่ไว้ในถุงใช่ไหมเชือกออกมาจากข้างนอกถึงนี่ปุ๊บ
ถุงถุงสีขาวใช่ป่ะ ถุงสีขาวถุงถุง
ကျွန်တော်လည်းစိတ်ကကြတော့ကျွန်တော်ဒီကတော့
กูตัวไม่อยู่
သူ့ကိုဘယ်သူလက်ထဲမှာမှသူ့ကိုတွေ့လိုက်တယ်
รัดจากข้างหลังใช่ไหม
เดี๋ยวไปสาม
อ่ะคล้องไปเลยอ๋ออันนี้อ่ะสมมตินี่คือเชือกรัดอ่ะเบาๆไม่ต้องไม่ต้องเอาจริงนะ
ဒီဒီကနေ
อันนี้หันหน้าไปไหน อันนี้หันหน้าทางไหน
ဒီလို
อันนี้หันหน้าทางไหนบอกบอกเขาสิ
ကျွန်တော်မျက်နှာဒီလိုပုံစံ
အမ်မဟုတ်သူမျက်နှာပို့ပဲလေ
အော်
อ่าอ่าโอเคอ่าแล้วนี่ทำไงอ่ะรัดคอ
เอาก้มลงก้มลง
ทำเลยรัดแล้วก้มลงเลย
นัดนัดนัดแล้วทำให้ดูหน่อย
เออทำให้ดูหน่อยก้มลงเลยเขาคว่ำหน้าคว่ำเนี่ยผู้หญิงอ่ะนอนคว่ำหน้าหรือ
เมา
ไงหน้า
ပတ်လက်ပဲ
ใช่เหรอ รัดคอข้างหลังแล้วทำไมผู้หญิงหันหน้า
မဟုတ်ဒီလိုလဲသူလည်းပတ်လက်ကျွန်တော်လည်းပတ်လက်ကျွန်တော်ဟုတ်ပါကျွန်တော်သူကလည်းပတ်လက်
ပလက်ရပလက်ရ
အမ်ပတ်လက်
ว่าไง
หงาย
นอนหงายนอนหงายนอนหงายแล้วแล้วเขานั่งทับเนี่ยงั้นทำท่าให้ดูเลย
ดึงคืนหน่อยมันดึงไปข้างหลังมันต้องเดินออกจากห้องน้ำผู้หญิงต้องเดินออกมันต้องดึงจากข้างหลัง
ทำเลย
ทำเลยทำเลยทำเลย
ทำเลย
ทำเลยทำเลยทำเลยอ่ะ
ဒီလိုလဲကြ
อ่าโอเคอ่า
ဒါပေမဲ့ သူကဒီလိုပဲကျွန်တော်ကဒီလို
อ่าแล้วไง
ကျွန်တော်ဘယ်လိုလဲ
အကိုကဒီလိုပဲပတ်လက်ပဲ
ဒီလိုပဲ
အာပတ်လက်ပဲ
รัดอย่างนี้เหรอ
ဒီလိုပတ်လက်ပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကဒီဘက်နားနေနေရောက်တော့ သူက သူကအကိုနေရာမှာနောက်နေနေ
แล้วผู้หญิงไม่ตีเราเหรอ ผู้หญิงมันไม่ทุบไม่ใช้มือทุบเราเหรอ
အကိုကကောမမရိုက်
ဟမ်
ตีเราหรือว่าทุบหรือว่าขาถีบเราเหรอ
အကိုမကန်လားမရိုက်လား
သူကတော့ကျွန်တော်ထုတယ်လေဟိုလက်တွေနဲ့တွန်းပြီးတော့ထု
รอยเหมือนกัน อ๋อแสดงว่าคือหันหน้าอย่างนี้ชนกันงี้ไม่ใช่ผู้หญิงหันหน้าหันหลังให้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลักษณะอย่างนี้
ครับ
อ่ะถ่าย
มันรับมาจากนู่นแล้วก็มันลง
เออ
ลงมาด้วยกัน
อ่า
ကျွန်တော်လည်းမမှတ်မိဘူး
จำไม่ได้
ประมาณประมาณประมาณความรู้สึกเราอะประมาณก็ได้
เป็นน้ำมันเนี่ยเล่าที่เราจะ
ကျွန်တော်လည်းစိတ်ကတိုးပြီးတော့စိတ်ကပူထူးနေတာစကားတွေများပြီး
အဲ့ဒီဟိုစားပေါ့ဥပမာ
มั่นใจว่าถ่ายรูปครบนะ
သုံးမိနစ်လေးမိနစ်ငါးမိနစ်
ဒီနေ့ငါးမိနစ်လောက်ရှိကျွန်တော်လည်းအဲ့ဒါတော့မသိဘူး
ประมาณสี่ห้านาทีจำไม่ได้
สี่ห้า แล้วก็ผู้หญิงก็หลับไป
ကျွန်တော်သတိရလို့ကျွန်တော်လွှတ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာသူ့ကျွန်တော်နှိုးကြည့်တော့မရတော့ကျွန်တော်စိတ်တော့
มันคุมสติอยู่มันก็ปล่อย
อ่า แล้วเขาคิดว่าผู้หญิงตายเลยไหมหรือว่าแค่สลบ
มันเอาแต่အေးချိန်မှာကိုသူသိသွားပြီးတော့ကိုထင်
သူသေလားမသေလားတော့မသိဘူးကျွန်တော်သတိပြန်ရတဲ့အချိန်မှာသူ့ကိုဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်လုပ်ပေးရမယ်ဆိုတဲ့စိတ်နဲ့ကျွန်တော်လွှတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရှေ့ကိုထွက်
พอมันตั้งตัวได้มันก็เลยใส่เสื้อผ้าให้มันก็ไปเรียก พนักงาน
มีใจมีอะไรไหม
ที่มือมันเป็นเป็นข้อมันเชื่อม
อ่าก็โดนมันก็
ที่มือด้วยมือ
มีที่มือ
เอาเอาสายเอาสายออก
เอาแบมือออก
แบมือแบมือเอาแบมือแบมือ
แบมือไปเดี๋ยวให้พิสูจน์หลักฐานไปอันนี้ไป
เดี๋ยวให้เก็บดีเอ็นเอตรงนี้เลย
ไปไป
พูดเลยครับ
ลูกค้าเดินมาประมาณเก้าโมงห้าสิบเปิดห้องเก้าโมงห้าสิบ
ครับ
แล้วทีนี้ มาเดินมาคู่เดินมาด้วยกัน
อืม
เปิดห้องชั่วคราว
ครับ
ประมาณเที่ยงสิบนาที ลูกค้าถึงเรียก
ครับ
เด็ก ไปให้ดูผู้หญิงข้างใน
ครับ
แต่ก็เรียกแม่บ้านเข้าไปด้วยเป็นเพื่อน
ครับ
อะค่ะ ประมาณนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้เรียก
ตอนเดินเข้ามานี่ก็คือปกติทั้งคู่
ปกติทั้งคู่
ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้ทะเลาะ
แล้วเราตอนเข้าไปเราเป็นสภาพสภาพที่เราเห็นนี่ตั้งข้างในตอนนั้นเป็นยังไง ที่เราเปิดห้องเข้าไปเจอที่เขาเรียกเข้าไป
เห็นแต่ขาแล้วมองมองมองช่วงท้องเขาว่าไม่หายใจก็เลยโทรวิ่งออกมาโทรเรียก
เขาใส่เสื้อผ้าอยู่ใช่ไหม
ใช่ใส่
เขาใส่อยู่ปกติเนาะ
ใช่แต่เปิดเปิดดู
อืม
หัวหน้าเปิดดูหน้าท้องเขาว่าหายใจไหมแต่ไม่ได้จับชีพจร
ครับ
เพราะว่าดูแล้วลักษณะเหมือนลิ้นจะจุกปากแล้ว
ใช่ โอเค มีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราไม่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในระหว่างที่เรา
ไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงว่าทะเลาะกัน แต่มีเขาเดินออกมาก่อนเที่ยงเขาจะเดินเดินมาคุยโทรศัพท์ แล้วก็เดินไปหน้าห้อง หน้าห้องอะไรนะพี่น้อย ตองเก้าก็คิดว่าดูดบุหรี่อะไรอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่มีมากไม่มี
ก็คือมีการเดิน
หาเด็ก
ก็คือผู้ชายนี่เดินมีเดินออกมาเดินเดินเดินดูบุหรี่ไอ้เดิน
คุยโทรศัพท์ใช่ไม่มีแบบว่าเรียกเด็กทันทีหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเคครับ
เขาเล่าว่าไงบอก
เออเล่าว่าเดินมาจากร้านอาหารค่ะมาถึงที่นี่แล้วก็เหมือนเขาว่าทะเลาะกับแฟนมาอยู่แล้ว เพราะว่า เอ่อผู้เสียชีวิตอะค่ะมีชู้ประมาณสองสามคนค่ะแล้วก็ถามว่า มาที่นี่นานหรือยังเขาบอกว่ามาทำงานที่ไทย ประมาณห้าเดือนค่ะ แล้วก็ อ่า มาทำงานที่นี่ห้าเดือนเลยพูดไทยไม่ค่อยได้ค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงตัดสินใจเข้ามาที่นี่คะ
อ่าเขาไม่ตอบ
เขาไม่ตอบ
ใช่ถามว่าเขาทำร้ายร่างกายแฟนหรือเปล่าเขาก็ไม่ตอบ
อืมค่ะ แล้วเขาเป็นคนสัญชาติอะไรคะ
เป็นคนเมียนมาทั้งคู่ค่ะ
เมียนมาทั้งคู่
ค่ะ
ก็วันนี้ประมาณ ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับได้รับแจ้งจาก ศูนย์วิทยุสภ.สมุทรปราการได้รับแจ้งว่ามี หญิงชาวพม่า เสียชีวิตในโรงแรมนะครับโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งแล้วก็ก็มาตรวจสอบตอนที่มาตรวจสอบเนี่ยก็พบว่ามี เป็นชาวชายชาวพม่าเนี่ย เข้าใจเบื้องต้นว่าเป็นแฟนกันอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยก็เลยได้มาตรวจสอบ พอตรวจสอบแล้วทราบข้อเท็จจริงว่า ทั้งคู่เนี่ยมาใช้บริการโรงแรมเนี่ยเข้ามาตอน เก้าโมงสี่สิบห้า นะครับมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดมีพยานเป็นพนักงานที่รับ รับรับรับแขกเนี่ยให้การยืนยันนะครับมาสองคนไม่ได้มีลักษณะที่บังคับขู่เข็นให้มาก็เดินเดินมาด้วยกันก่อนหน้านี้ไม่ทราบว่ามาทางรถหรือว่าทางแท็กซี่หรือว่าขับมอเตอร์ไซค์มาไม่ไม่ทราบนะแต่ว่าพอผ่านหน้าโรงแรมมาเนี่ยก็เดินเข้ามาแล้วก็ เดินมาด้วยกันถือถุงเสื้อผ้าถุงใบเล็กๆอยู่ถุงหนึ่งแล้วก็ถุงเข้าใจว่าเป็นซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อเป็นของกินนะครับของดื่มเครื่องดื่มเนี่ยถือมาด้วย ก็หลังจากที่ สอบถามนะครับก็ ชายชาวพม่าชื่ออองมินเนี่ยก็รับสารภาพว่า เกิดจากการหึงหวงนะครับเนื่องจาก บอกว่าทางฝ่ายผู้หญิงเนี่ย ลักษณะว่านอกใจนะครับเหมือนจะมาเคลียร์ปัญหากันเคลียร์กันไม่จบก็ บันดาลโทสะแต่ก่อนหน้านี้ก็มีการพก เชือกไนล่อนสีขาวที่ที่ใช้ในการรัดคอ ผู้หญิงเนี่ยมาด้วย ถามว่าจะเอามาทำไมเขาก็บอกว่า ก็ก็คิดว่าอาจจะต้อง มาลักษณะมาเป็นการลักษณะข่มขู่ กับทางทางผู้หญิงนะครับ เคลียร์กันไม่ได้ก็อาศัยจังหวะทีเผลอเนี่ยก็เข้าไปเข้าไปรัดคอผู้หญิงแล้วก็มีการต่อสู้กันเล็กน้อยเบื้องต้นตอนแรกไม่คิดว่าจะเสียชีวิต เพราะตอนแรกเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยผู้หญิงก็ ลักษณะ ถอดเสื้อผ้าหมด นะครับแต่ว่า ภายหลังเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าแค่แค่สลบแล้วก็เอาเสื้อผ้ามาใส่ให้ แล้วก็มาเรียก อ้างว่ามาเรียกพนักงานนะครับให้มาช่วย นะครับตอนหลังก็ทราบว่าเสียชีวิตนะครับเจ้าตัวก็อยู่ในที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นสายสืบสายตรวจก็มา เข้ามาเข้ามาพบเหตุก็ดำเนินการควบคุมจับกุมตัวดำเนินคดีครับ
ที่มีการถอดเสื้อผ้านี่เขาได้มีการร่วมหลับนอนกันไหมครับ
เอ่อก่อนก่อนก่อนหน้านี้ไม่มีการหลับนอนคือคือเข้ามาเคลียร์ปัญหากันแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องผู้หญิงเนี่ยเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำพอออกมาเสร็จผู้ชายก็อาศัยจังหวะที่ตอนผู้หญิงเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเผลอถ้าเผลอถ้าไม่เผลอก็คงจะรัดคอยากเหมือนกันก็เอาเอาพอตอนจังหวะเผลอก็เอาเชือกเนี่ยมาคล้องรัดคอ แล้วก็ดิ้นสู้กันครับ
แล้วเขาทะเลาะกันอะไรในห้องไหมครับ
เอ่อถามจากบุคคลภายนอกเนี่ยพนักงานเนี่ยไม่ได้ยินนะฮะเพราะว่าเหตุเกิดมันเกิดเร็วเข้ามาตั้งเกือบสิบโมงแล้วรู้ว่าตอนที่เขาออกมาเนี่ยก็ประมาณเที่ยง ก็สองชั่วโมง ก็ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือถ้ามีทะเลาะกันก็คงจะไม่ได้เสียงดังอะไรมากครับ
คือเขาตั้งใจมามาก่อเหตุที่นี่เลยหรือว่ามาเคลียร์กันอย่างเดียว
ฟังดูน่าจะมาลักษณะเคลียร์ปัญหาชีวิตกันมากกว่า
แต่เคลียร์ไม่ได้ด้วย
นะฮะเคลียร์ไม่ได้เพราะเขามีเสื้อผ้ามีอะไรกันมามีของกินของอะไรมาถ้าเขามาตั้งใจจะมาก่อเหตุเลยเนี่ยมันก็ก็คงไม่ได้เตรียมการอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็ ก็อีกอย่างนึงก็คือก็มีเชือกอ่ะก็ยังเดี๋ยวขอขอไปสอบสอบเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก่อนแล้วกันว่า ว่าจะ เตรียมการมาก่อนหรือเปล่า นะครับ
ทั้งคู่นี่มีเข้ามาทำงานโดยถูกต้องตามกฎหมาย
อ๋อมีมีพาสปอร์ตเช็คแล้วโรงแรมก็เช็คแล้วว่า โรงแรมก็ก่อนเข้ามาก่อนเช็คอินเนี่ยก็ขอตรวจบัตรทั้งพาสปอร์ตทั้งทั้งทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแล้วมีมีทั้งคู่ครับ
ส่วนเชือกนี่เขาเอามาติดตัว มาด้วยปะครับ
ติดตัวมาด้วย ติดตัวมาด้วยเป็นเชือกไนล่อนยาวสักประมาณสองฟุตประมาณเมตรหนึ่งแล้วกันอ่ะประมาณนั้น ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหา
เบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น นะครับ ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาไว้ก่อนนะครับเบื้องต้น ครับ
ครับ